วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นในการควบคุมอาหารแบบเข้าใจง่ายๆ ปฏิบัติตามได้และได้ผลแน่นอนและก็ยังยืนด้วย ผมมักจะย้ำอยู่ 3 อย่างนี่แหละ เรามีความสุขกับมันหุ่นเป็นไปได้ตามเป้าหมาย และสุขภาพเรายังคงดีอยู่เสมอไอ้80-20เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้มากๆ โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผม มือยังไม่หายนะครับผมแต่ก็ทำคลิปได้นะก็อยากให้ทุกคนได้รับชมคลิปผมอยู่ตลอดนะครับผมไม่อยากหายไปนะครับผมก็จะเป็นคลิปนั่งพูดคุยให้ความรู้กันก็แล้วกันนะช่วงนี้จนกว่าผมจะหายและออกกำลังกายได้แล้วก็จะมีคลิปออกกำลังกายให้ได้ชมกันนะครับผมโอเควันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นในการควบคุมอาหารแบบเข้าใจง่ายๆ ปฏิบัติตามได้และได้ผลแน่นอนและก็ยังยืนด้วยโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมหลายๆคนเนี่ยพอได้ยินคำว่าควบคุมอาหารหรือการไดเอทเนี่ยมันมักจะเป็นในรูปแบบของคำที่ดูเป็นการทรมานตัวเองไม่มีความสุขอะไรแบบเนี้ยผมอยากให้เพื่อนเนี่ยตัดความคิดเหล่านี้เนี่ยออกจากสารระบบตัวเองไปก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไดเอทหรือการควบคุมอาหารเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ทรมานใด ๆ เลยนะผมมันเป็นสิ่งที่มีความสุขได้ด้วยซ้ำนะครับผมและความเชื่ออย่างที่2ก็คือหลายคนคิดว่าการคุมอาหารเนี่ยมันใช้หรือเหมาะสำหรับคนที่ลดไขมันเท่านั้นนะแต่จริงๆแล้วนะผมการควบคุมอาหารเนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกๆเป้าหมายเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายรูปแบบไหนต้องคุมอาหารเพราะการควบคุมอาหารเนี่ยมันคือการที่เรากินให้ได้ในแคลอรี่หรือว่าสารอาหารที่เหมาะสมกับตัวเราและเหมาะสมกับเป้าหมายของเราอย่างเช่นคนที่ต้องลดไขมันเราต้องกินต่ำกว่าค่าการเผาผลาญเพื่อลดไขมันได้ถ้าเราไม่ควบคุมเราอาจจะไม่ได้พลังงานที่เหมาะสมหรือสารอาหารที่เหมาะสมที่จะลดไขมันได้คนที่สร้างกล้ามเนื้อเช่นกันต้องการกินพลังงานให้มากกว่าค่าการเผาผลาญของเราเพื่อที่จะมีพลังงานไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อถ้าเกิดเราไม่ควบคุมเราอาจจะกินไม่ถึงก็ได้หรือเราอาจจะกินถึงแต่กินมากเกินไปก็ได้ซึ่งการกินมากเกินไปอาจจะทำให้เราเนี่ยสะสมไขมันมากกว่าการสร้างกล้ามเนื้อก็ได้นะครับผมเพราะงั้นการที่เราควบคุมอาหารมันจึงเหมาะสำหรับทุกๆเป้าหมายที่ผมบอกว่าเหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยด้วยนั่นคือเรื่องของสุขภาพร่างกายนั่นเองนะครับผมเพราะการควบคุมอาหารเนี่ยมันมักจะทำให้เราเนี่ยได้กินพลังงานที่เหมาะสมต่อร่างกายของเรามันก็ทำให้เราเนี่ยไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไปและก็ได้สารอาหารที่ครบต่อร่างกายในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทำให้ร่างกายเราหรือว่าสุขภาพของเรานั้นดีมากขึ้นอีกด้วยนะต่อไปนะครับผมความเชื่ออันสุดท้ายนะคือหลายคนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยก็คือการคุมอาหารอยู่ที่ 90% และการออกกำลังกายเพียง 10% หลายคนมีความคิดแบบนี้ซึ่งสำหรับตัวผมนะอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับผมก็คือสำหรับผมผมไม่ได้มองแบบนั้นผมไม่ได้มองว่าการคุมอาหารเนี่ยมันสำคัญอยู่ที่ 90% หรือการออกกำลังกายอยู่เพียงแค่ 10% ผมมองให้มันเนี่ยแยกออกจากกันไปเลยการคุมอาหารก็คือประสิทธิภาพเต็ม 100%การออกกำลังกายประสิทธิภาพเต็ม 100%และปัจจัยอื่นๆอีก 100%ยกอย่างเช่นการนอนหลับพักผ่อนที่มีคุณภาพเต็ม 100%หรือการมีความสุขกับการใช้ชีวิตอีก 100%ถ้าเกิดเราไปยึดติดว่าการคุมอาหารมันมีความสำคัญ 90%และที่เหลือคือการออกกำลังกายเพียง 10%หมายความว่าเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้และเราจะได้หุ่นที่เราต้องการซึ่งความเป็นจริงมันไม่ได้เพราะว่าการที่เราอยากที่จะได้หุ่นที่ดีเนี่ยเป้าหมายมันมีหลากหลายถูกไหมครับสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันหรือว่า maintain ร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ละเป้าหมายเนี่ยมันต่างกันผมยกตัวอย่างถ้าเกิดเราสร้างกล้ามเนื้อถ้าเราบอกว่าออกกำลังกายเพียง 10% หมายความว่าเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้เรากินอาหารอย่างเดียว 90% มันไม่มีทางนะครับผมที่เพื่อนๆจะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปได้เพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อจำเป็นที่ต้องใช้ weight training เข้ามาช่วยเพื่อที่จะสร้างแรงต้านสร้าง tension ให้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเกิดการฉีกขาดและเราก็กินเข้าไปในสารที่เพียงพอปริมาณที่เพียงพอไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อและมันก็จะเติบโตมากขึ้นนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอหลั่ง growth hormone ร่างกายซ่อมแซมเราตอนที่หลับกล้ามเนื้อเติบโตมากขึ้นเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตเราไม่เครียดฮอร์โมนความเครียดน้อยลงเราสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นเราลดไขมันได้ดีมากขึ้นผมมองว่าปัจจัยมันมีมากกว่านั้นอ่ะมันไม่ใช่แค่เราจะคุมอาหารอย่างเดียวแล้วมันจะได้ส่วนคนลดไขมันก็เช่นกันคนลดไขมันแน่นอนว่าเราคุมอาหารเพียงอย่างเดียวเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถที่จะลดไขมันได้ในระดับหนึ่งนะเพียงแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ออกกำลังกายเราก็จะสูญเสียกล้ามเนื้อไปพอถึงจุดหนึ่งไขมันก็จะแทบไม่ลดลงแล้วลดเพียงน้ำหนักสูญเสียกล้ามเนื้อไปน้ำหนักของกล้ามเนื้อลดลงลดลงตัวเราก็จะไม่ฟิตไม่กระชับไม่ firm เพราะงั้นการออกกำลังกายการ weight training ในคนที่ลดไขมันก็ยังเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ทุกคนต้องทำนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นความเชื่อนะครับผมเบื้องต้นที่ผมอยากจะปรับ mindset เพื่อนๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปเริ่มการคุมอาหารกันนะครับผมโอเคมาเริ่มต้นการคุมอาหารกันได้เลยนะครับผมที่ข้อแรกที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆนั่นคือเพื่อนๆอย่าเพิ่งซื้อหรือกินอาหารคลีนนะครับผมแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับผมถ้าเรายังไม่เข้าใจหลักการของมันเพราะว่าอาหารคลีนตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันมีพลังงานที่ fix ก็ขึ้นอยู่กับร้านนะครับผมแต่บางร้านเนี่ยก็อาจจะมีการเลือกหรือว่าปรับแต่งอาหารคลีนของเราได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเราก็คงไม่ไปปรับแต่งมันถูกไหมครับเราคงปรับแต่งมันยากเพราะเราไม่เข้าใจว่าเราต้องกินอะไรยังไงอาหารคลีนสมมุตินะโดยทั่วไปที่ผมเจอเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก250ถึง300แคลอรี่หรือ350แคลอรี่แบบเนี้ยก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยได้กินแคลอรี่เนี่ย300แคลอรี่ต่อ1กล่องนะและวันหนึ่งเนี่ยเรากิน3มื้อเท่ากับวันหนึ่งเราได้รับแคลอรี่อยู่ที่900แคลอรี่เพื่อนๆคิดว่า900แคลอรี่เนี่ยพอไหมผมตอบเลยนะครับผมว่าน้อยคนที่จะพอเพราะว่าแต่ละคนนะครับผมเราต้องการพลังงานและสารอาหารที่ต่างกันเพราะงั้นการที่เราจะมากินเหมือนกันหรือเหมือนที่เขาเซตไว้เลยเนี่ยมันไม่ได้มันทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานไม่เพียงพอผมยกตัวอย่างแค่ง่ายที่สุดเลยนะครับผมยกตัวอย่างตัวผมผมต้องการลดไขมันมีการประมาณอยู่สักประมาณ 2,500 แคลอรี่ต่อวันอยากลดไขมันผมต้องการแคลอรี่อยู่ประมาณสัก 2,200 แคลอรี่ต่อวันและถ้าเกิดผมกินอาหารคลีน3มื้อซึ่งได้แค่900แคลอรี่ผมกิน900แคลอรี่แต่ร่างกายผมเนี่ยต้องการ 2,200 เพื่อลดไขมันเอ๊ะ900เนี่ยก็น้อยกว่า 2,200 นะก็น่าจะลดไขมันได้ใช่ไหมกินน้อยแบบนั้นอ่ะมันถือว่าน้อยมากๆเราสามารถที่จะลดไขมันได้ และลดน้ำหนักลงไปได้แต่มันลดได้แค่ระยะสั้นเท่านั้นครับหลังจากนั้นก็จะลดไม่ได้แล้วร่างกายเริ่มหวงไขมันและร่างกายเริ่มปรับตัวเองให้เผาผลาญน้อยลงน้อยลงเข้าไปเรื่อยๆทำให้ยิ่งลดยากขึ้นสูญเสียกล้ามเนื้อมากขึ้นก็ร่างกายก็เหมือนเดิมครับผมเพละเหี่ยวย่นสูญเสียกล้ามเนื้อไม่กระชับไม่ฟิตเห็นไหมว่าแต่ละคนไม่สามารถที่จะไปกินอาหารคลีน3มื้อมื้อละ300แคลอรี่ ได้นะครับผมถ้าเรายังไม่เข้าใจพลังงานที่เราต้องการจะรับแต่ถ้าเกิดผมจะกินอาหารคลีนได้ผมต้องการ 2,500 แคลอรี่ต่อวันผมก็กินประมาณ8กล่องเพื่อมาคิดดูว่ามันต้องใช้เงินวันละเท่าไหร่แนะนำว่าเรายังไม่ต้องไปกินอาหารคลีนเราไปกินอาหารธรรมดาทั่วไปก่อนนะครับผมต่อไปนะผมข้อที่2นั่นคือให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆปรับตัวนะครับผมการปรับตัวที่ว่านี้นั่นคือให้ปรับคุณภาพอาหารของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะผมตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยึดติดกับการกินอาหารพวกของทอดข้าวไข่เจียวข้าวไข่ดาวข้าวหมูกรอบน้ำหวานของหวานอะไรต่างๆนะครับผมเพราะมันอร่อยผมเข้าใจนะผมแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆลดอาหารที่มีแคลอรี่สูงๆลงนะผมและปรับให้เป็นอาหารที่มันมีคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะเราปรับอาหารพลิกแพลงมานิดนึงเนี่ยเราก็จะลดพลังงานที่เราได้รับเนี่ยเข้ามาได้ระดับหนึ่งเลยผมยกตัวอย่างแบบให้เห็นภาพก็คือสมมุติเราเนี่ยชอบกินพวกของทอดข้าวไก่ทอดข้าวไข่เจียวข้าวหมูกรอบพวกเนี้ยเพื่อนๆลองปรับดูนะลองปรับเป็นเมนูอาหารที่ไม่ใช่การทอดหรือไม่ใช่การผัดที่ใช้น้ำมันเยอะๆถ้าเพื่อนๆทำเองเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะควบคุมปริมาณน้ำมันได้มันจะลดพลังงานของไขมันที่เราจะได้รับเนี่ยมาได้เยอะมากๆนะครับผมและถ้ากินอาหารข้างนอกล่ะเราจะปรับยังไงสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยเราไปกินร้านข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เนี่ยอาจจะมีเมนูเยอะแยะมากมายนะครับผมมีทั้งไก่ต้มมีทั้งหมูกรอบหมูแดงเป็ดอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆลองปรับนะผมเปลี่ยนจากข้าวมันให้เป็นข้าวสวยดูเราจะลดแคลอรี่ลงไปได้เยอะมากส่วนในไก่เนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ค่อยจะ fix อะไรเพื่อนๆกินได้ทุกส่วนของไก่เลยด้วยซ้ำนะไม่จำเป็นต้องเป็นอกกินได้หมดเลยนะผมอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนๆค่อยๆปรับตัวเพื่อไปกินน่องยังได้เลยนะผมเนื้อส่วนไหนก็ได้นะครับผมกินได้ทุกส่วนเลยและไม่จำเป็นจะต้องกินแค่ไก่ด้วยหมูแดงก็กินได้เป็ดก็กินได้นะผมทีนี้อย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องของหนังของสัตว์ต่างๆอย่างเช่นหนังของไก่หนังของเป็ดเนี่ยส่วนเหล่านี้เนี่ยมันจะมีพลังงานที่เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบกินจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราลดปริมาณลงมาบอกแม่ค้าว่าเอาเนื้อล้วนแต่ติดหนังมานิดหน่อยคือแบบให้เราได้รับรสหรือลิ้มรสของมันบ้างนะมันจะชื่นใจมันจะอร่อยมากๆเลยและก็ไอ้พวกน้ำราดต่างๆนะผมอย่างเช่นน้ำราดหมูแดงน้ำราดข้าวมันไก่อะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆใส่ไปได้เลยนะครับผมแต่เพียงแค่กำจัดปริมาณมันนิดหนึ่งอย่าใส่จนมันเยอะจนเกินไปเพราะสิ่งเหล่านั้นมันก็มีแคลอรี่ที่สูงเหมือนกันใส่ให้มันพอประมาณให้มันพอแบบกินแล้วโอเคพออร่อยแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมส่วนในเรื่องของของหวานต่างๆที่เราติดพวกน้ำดงน้ำดื่มของหวานชานมโค้กอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะติดกาแฟหวานๆหรือติดชานมอะไรแบบนี้ก็ลองปรับดูกินเป็นชาที่มันหวานน้อยลงไหมหวาน 50% หวาน 15% ให้มันมีพลังงานน้อยๆลง และค่อยๆ ปรับตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ปรับตัวและสร้างพฤติกรรมใหม่นะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมาถึงหักดิบที่จะทำอะไรที่มันสุดโต่งได้เลย 100% นะครับผมอาจจะทำให้การที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมันล้มเหลวได้ ส่วนต่อไปข้อที่3นะครับผมข้อนี้คือเป็นข้อที่ผมเนี่ยชอบมากๆและผมจะแนะนำเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมนั่นคือ 80 20 นะครับผม 80 20 นี้คือสัดส่วนของอาหารที่เราจะได้รับใน 1 วัน สัดส่วนที่ว่านี้คือสัดส่วนในเรื่องของคุณภาพอาหารนั่นเอง 80 ผมจะแนะนำให้เพื่อนเนี่ยกินอาหารที่มันค่อนข้างที่จะดีไปเลย อย่างเช่นที่ผมบอกไปข้างต้นอย่างเป็นข้าวไก่ต้มไม่เอาหนังปนหมูกรอบมานิดหน่อยอะไรแบบนี้และในส่วนของ 20% นั่นคืออาหารที่เราอยากกินจริงๆนะครับผมเช่นว่าวันนี้ผมอยากกินไอติมผมเหลือพลังงานไว้สัก 20% ของพลังงานทั้งหมดเพื่อที่จะกินไอติมผมยกตัวอย่างนะครับผมตัวผมต้องการแคลอรี่ 2,500 แคลอรี่ 80% คือ 2,000 แคลอรี่อีก 20% คือ 500 แคลอรี่ใน 2,000 แคลอรี่เนี่ยผมจะกินอาหารที่ค่อนข้างดีเลยก็คือกินตามที่ผมแนะนำเพื่อนๆนั่นแหละส่วนอีก 500 แคลอรี่ที่เหลือผมจะกินสิ่งที่ผมอยากกินอย่างเช่นผมจะไปกินหนังไก่สักห่อหนึ่งอยากจะกินขนมเลสักถุงหนึ่งก็คือน่าจะได้แล้วประมาณ 500 แคลอรี่ใน 1 วัน เราจะมีความสุขกับการ diet มากๆครับ คือนึกออกไหมทุกๆวันเราได้กินอาหารที่เราชอบอะครับผมและหุ่นยังคงดำเนินไปในทางที่ดีมากขึ้น และยังคงมีสุขภาพดีๆมากขึ้นด้วย ผมมักจะย้ำอยู่ 3 อย่างนี่แหละ เรามีความสุขกับมัน หุ่นเป็นไปได้ตามเป้าหมาย และสุขภาพเรายังคงดีอยู่เสมอไอ้80 20เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้มากๆ และ80 20เนี่ยมันทำให้มันยั่งยืนมากๆนะครับผมในการ diet ส่วนไปข้อที่4นะผมวันนี้คือสำคัญแบบโคตรๆเลยนั่นคือให้เวลากับมันนะครับผมไม่มีอาหารชนิดใดนะผมที่เรากินเข้าไปแล้วปุ๊บมื้อเดียววันเดียวและเราจะอ้วนเลย และก็ไม่มีอาหารชนิดใดที่เรากินไปมื้อเดียววันเดียวและเราจะผอมเลย ไม่มีทุกๆอย่างนะผมมันต้องใช้เวลา อย่างเช่นกว่าเราจะอ้วนขึ้นได้เนี่ยเราต้องใช้เวลาเหมือนกันนะจากที่เราแบบตัวเล็กๆผอมๆในน้ำหนัก30โล40โลก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็น100โลมันก็ใช้เวลาในการขึ้นเหมือนกัน การที่จะลดลงมันก็ต้องใช้เวลาในการลดลงเช่นกัน คนที่จะสร้างกล้ามเนื้อก็ต้องใช้เวลาในการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปเช่นกัน เพราะงั้นให้เวลากับมันนะครับผมพอให้เวลากับมันเนี่ยเราจะยิ่งสร้างวินัยให้กับตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจนชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ฝืนอะไรกับมันเลย เราไม่ได้ฝืนที่จะทำกับข้าว เราไม่ได้ฝืนที่จะออกไปซื้อข้าวไก่ต้ม เราไม่ได้ฝืนที่จะไม่ต้องกินของหวาน เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นแบบชีวิตของเราเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา และผลลัพธ์ก็ต้องใช้เวลาเช่นกันนะครับเพราะงั้นต้องให้เวลากับมันอย่าใจร้อนกับมันนะครับผมต่อไปนะครับผมข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนั่นเป็นหลักการที่แบบสำคัญสุดๆนะที่ทำให้เป้าหมายประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนั่นคือให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษาในการนับแคลอรี่ เพราะการที่ผมบอกให้เพื่อนๆทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดผลก็ได้ อย่างที่ผมบอกไปว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยมันมีการเผาผลาญที่ต่างกัน และถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องระบบแคลอรี่ไม่รู้เรื่องว่าสารอาหารที่เรากินเข้ามาเนี่ยมันกี่แคลอรี่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะกินไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็ได้ เพราะงั้นการนับแคลอรี่เนี่ยมันจึงทำให้เป้าหมายของเรานั้นมันสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นและถูกต้องมากขึ้นด้วยนะผมสมมติว่าเราอ้วนเนี่ยเราต้องการแคลอรี่อยู่สัก 1,800 แคลอรี่เพื่อจะลดไขมันได้ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยนับแคลอรี่ไม่เป็นไม่เข้าใจเรื่องแคลอรี่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะกินมากกว่า 1,800 หรือมากกว่า 2,000 ได้ เพื่อนๆอาจจะลดไขมันไม่ได้ก็ได้นะครับผมหรือบางคนอาจจะกินน้อยเกินไปจนน้อยกว่าค่า BMR จนทำให้ร่างกายห่วงไขมันและน้ำหนักไม่ลดก็เป็นได้อีกเช่นกันหรือคนสร้างกล้ามเนื้อต้องการแคลอรี่มากถึง 2,500 แคลอรี่ 3,000 แคลอรี่แต่พอเราไม่ได้นับแคลอรี่หรือเราไม่เข้าใจแคลอรี่เราอาจจะกินไม่ถึงมันจึงทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อไม่ได้ก็ได้นะหรือมากเกินไปจนสร้างกล้ามเนื้อได้แต่ไขมันเพิ่มขึ้นมากเกินไปก็ได้นะครับเพราะงั้นการที่เราศึกษาเรื่องแคลอรี่เนี่ยมันจะช่วยให้เราไปตามเป้าหมายได้ดีมากๆนะมั่นใจว่าถ้าเกิดเราได้ศึกษาอย่างจริงจังเพื่อนๆทำได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็ผมแนะนำเพื่อนๆไปดูใน playlist การควบคุมอาหารนะครับผมทั้ง playlist เลยเพื่อนๆจะได้เข้าใจเรื่องของพลังงานมากขึ้นนะศึกษาตรงนั้นทั้งหมดผมรับรองว่าเพื่อนๆจะคุมอาหารเป็นอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะผมแต่ผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆเพราะมันสำคัญมากๆจริงๆนะครับผมขอทิ้งท้ายนะสำหรับเพื่อนที่สนใจอุปกรณ์ในการออกกำลังกายมันจะเป็นยางยืดเวสเสื้อผ้าสายรัดข้อมือต่างๆก็สั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะครับผมใน Shopee TooM Style นะครับผมหรือว่าเว็บไซต์ toomstyle.com หรือว่าเป็น LINE@ @toomstyle ก็ได้นะครับผมทักเข้ามาเลยนะผมเป็นคนตอบสอบถามได้เลยนะผมอยากได้อันนู้นอันนี้นั้นอยากจะเอาไปฝึกอันนู้นอันนี้นั้นก็ทักเข้ามานะครับผมให้คำแนะนำเพื่อนๆได้ทุกคนนะครับผมโอเคผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์และเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย